สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์บ้านสวนนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาส เขาเรียกได้ฤกษ์งามยามดีครับ นะฮะได้ติดรางน้ำ ที่ห้องพักเก่า นะครับ หรือเพิงพัก โดยช่างผู้ชำนาญ งานนะครับ จากขอนแก่นนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะ ได้มาติดตั้ง จะเป็นยังไงก็ ลองดูครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะฮะแต่เราทำไม่ได้ นะครับ และหลังจากนั้น ลุงพันธ์เองก็ได้มีการ ติดตั้ง ท่อ พี วี ซี นะครับ เชื่อมต่อระหว่างด้านหน้าด้านหลังครับ จะเป็นยังไงก็ ช่วยติดตามกันแล้วกันนะครับ อ่า นี่รถช่างครับ รถช่าง มาจากขอนแก่น ขอนแก่นนะครับ นี่ ติดรางน้ำผ้าใบ ใช่ไหม ใช่แล้ววะหนู
ค่ะ
ใช่เนาะ มาอยู่นี่นานหรือยัง ฮะ
ปีแล้วค่ะ นานแล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ประจำก็ไปไปกลับกลับ
ไปไปกลับๆเนาะ
ค่ะ ของหมดก็กลับไปเอาของ
จุ ก็ของที่ที่ที่ขอนแก่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านอยู่อยู่ตรงไหนของขอนแก่นเนี่ย
หนองเรือค่ะอำเภอหนองเรือ
อยู่อำเภอหนองเรือ หนองเรือที่จะไป เอ่อ เขาเรียกภูเวียงได้เนี่ยแถวๆนั้นใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ห่างจากภูเวียงสิบกิโลบ้านนี่ค่ะ
เคยผ่าน นี่ครับ นี่รางน้ำครับรางน้ำอย่างหนา อันนี้จะเป็นอย่างหนาเนาะ
ค่ะ
ขนาดห้า ห้านิ้ว
ห้านิ้วค่ะ
ขนาดห้านิ้วเนาะ พอรางยาวประมาณหนึ่ง
หลังคาเรา
สอง สามเมตรได้มั้งสามเมตรครึ่งครับ ประมาณสามเมตรครึ่ง ก็น่าจะใช้ขนาดนี้ก็คงพอเนาะ แต่ถ้าเกิดมันใหญ่ มันก็น่าจะใช้หก
ใช่ค่ะ
หก
ถ้าหลังคามันกว้าง
นิ้ว กว้างขึ้นเนาะ อันนี้เรามันไม่กว้าง
น้ำเยอะก็ต้องใช้รางใหญ่
รางใหญ่ไปติดตั้งทั่วราชอาณาจักรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือเฉพาะลพบุรีอย่างเดียว
ส่วนมากก็ลพบุรีสิงห์บุรีนี่แหละค่ะ
ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดสนใจที่อยุธยาก็น่าจะได้อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ จากนี่ไปอยุธยาก็หน่อยเดียวนะ มีเบอร์โทรไหม เบอร์โทรอะไร
ค่ะอยู่อยู่ท้ายรถนะคะ
ครับ เบอร์โทรอะไร บอกบอกมาเลย
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด สองสองห้า
สองสองห้า
ศูนย์หกห้าหกค่ะ
ศูนย์หกห้าหก ช่าง
ช่างลำชีค่ะ
ช่างลำชีนะครับ ช่างลำชีครับ มีฝีมือแน่นอนครับ ติดตั้งโอเคมาก ตอนนี้ช่างกำลังที่จะ ทำงานอยู่ครับ กำลังทำงานเลยครับ กำลัง เขาเรียกติด เหล็ก อันนี้เขาเรียกเหล็กอะไรนะช่าง เหล็กตะขอชุบ เนาะ ลูกอ่าตะขอชุบนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยติด เพราะว่ามันต้องมีเหล็กตัวเนี้ยเนาะ ลอง กันสนิมเนาะอันนี้โหอย่างดีเลยครับอย่างดีเลย นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับตารางเมตรละถ้า อ่าขนาดเล็กหมายถึงขนาดห้านิ้วนี่อย่างหนานี่ ตารางเมตรละสามร้อยยี่สิบ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดหลังคากว้างก็ต้องใช้ขนาดใหญ่ก็คือหกเมตรไอ้หกนิ้ว หกนิ้วนี่ราคาตารางเมตรเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบครับหนา
ถ้าหกนิ้วอย่างหนาก็คือเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับคือสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็บอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วครับการการจะติดตั้งรางเนี่ยนะครับจะต้อง อ่าจะจะต้องให้ เขาเรียก ชายชายคานะครับชายคาสังกะสีเนี่ยห่าง ไม่น่าจะเกินสิบห้าเซน นะครับห่างจากคานนะครับห่างจากคานของสังกะสีอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เกินสิบห้าเซนนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเกินไปเนี่ย เราจะต้องมีการตัด เห็นไหมมันถึงจะใส่ได้ ของผมนี่ก็ช่างก็มีการตัดนะฮะเนี่ยตัดเยอะเลยเพราะว่าเกินทำเลครับทำเลรอบ รอบสวนครับ ก็มีห้องนะครับมีห้องนอนพร้อมนะครับตอนนี้เพราะเราเคยนอนที่นี่อยู่ครับหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ เก็บไว้อย่างนี้ครับเก็บไว้ นะครับเผื่อว่าเพื่อนฝูงพี่น้อง พักได้ถ้าค้างคืน มีน้ำลง
ครับครับ น้ำลงเอาไว้ไว้แล้วก็ใส่ท่อใส่อะไรลงมา
ใช่ ท่อนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ยอ่าถ้าเกิดเราจะใส่ในสามนิ้ว สามนิ้วจะได้ไหมเนี่ย โอ้ ฮะ สองนิ้วครึ่งได้เหรอ เพราะเราต้องต้องใส่ไอ้ไอ้ไอ้ข้อต่อมันอีกทีนะ
ท่อก็ท่อ
อ่า
ท่อสองนิ้วครึ่ง
สอง สองนิ้วครึ่งแต่ว่ามันจะมีไอ้ท่อไอ้ข้อต่อข้อต่อของท่อสองนิ้วครึ่งมันจะบานใช่ไหม
สองนิ้วครึ่งเข้ามาจะเขาพอดี
พอดีใช่ไหมเออเดี๋ยวดูอีกที ถ้าพอดีก็โอเค อันนี้กันเชื่อมเนาะ ใช้ตะกั่ว อันนี้ทางด้านใต้เนาะด้านด้านทิศใต้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวสั้นครับสี่เมตรครับสี่เมตร
เหลือยกประกอบ
อ่า อันนี้ก็กะอันนี้ประมาณ แปดแปดเมตรก็ เริ่มลงมือติดตั้งแล้วครับ วางรางน้ำแล้วตอนนี้ครับ โอเค ครับอันนี้ครับเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าจะโยงลวด เจาะแล้ว เห็นไหมครับตอนนี้วางรางเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ วางรางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโยงลวดก็ คงจะเสร็จเรียบร้อยครับผมแม่พี่น้องครับ หลังจากที่ ทำรางน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปในการเชื่อม ในการเชื่อมรางน้ำนะครับจากด้าน หน้านะครับ จากด้านหน้านะฮะมาถึงด้านหลัง นะครับเชื่อมเพื่อที่จะ เห็นไหมครับ น้ำจากหลังคาลง ในโอ่งนะครับเนี่ยในโอ่งตรงนี้ที่เดียวกัน นะครับเราก็ต้อง ใช้ท่อ พี วี ซี ครับเชื่อมเลยครับจากตรงนี้ ก็เป็นหน้าที่ของลุงพันธ์ครับลุงพันธ์เป็นผู้ทำครับซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ ท่อ พี วี ซี ครับแล้วก็อุปกรณ์ นะครับครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ รางน้ำรองน้ำฝนนะครับจาก เพิงที่พักหรือกระต๊อบนี่นะครับก็ เสร็จแล้วครับโดยที่ลุงพันธ์เป็นคนเดิน ท่อนะครับเห็นไหมครับ ต่อครับต่อยาวเลยครับ นะฮะ ครับไปเชื่อมครับเชื่อมข้างบนนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวรอฝนตกก่อนเราก็จะ ขนาด กลวยเนี่ยนะครับขนาดสาม นิ้ว นะครับกลวยสามนิ้วก็ครอบตรงนั้นพอดีลงมานะครับแล้วก็ท่อนี้ก็ อันนี้ก็ไว้ต่อนะครับลงโอ่ง นะครับ ห้า ตอนนี้ก็เรียบร้อย ต่อไปโอ่งนี้ก็จะรองรับน้ำฝนได้ครับ อันดับต่อไปก็คือทำฝา ฝาก็ใช้ ใช้ไม้พาเลทนะครับใช้ไม้พาเลทตอก ทำเป็นฝา ตอกเรียงให้ชิดติดกัน ก็สรุปนะครับ สรุปก็คือ ในวันนี้นะครับรางน้ำ ก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะล้างโอ่งน้ำไว้รอน้ำฝนได้เลยครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ติดตามนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านนะฮะ จะกรุณาก็ ขอบพระคุณมากครับ คลิปนี้ ก็คงจะ สุดเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ